สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนายจะมาสอนวิธีการเคลียร์ยอดเงินนะคะ ค่ะเราไปที่แอปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปกดที่ขีดสามขีดนะคะ แล้วก็เลือกการสนับสนุนค่ะ รอสักครู่นะคะ เน็ตมันช้าเนาะ อ่า ได้แล้วนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ไปกดที่หัวบนบนเนี่ยค่ะ กดที่เลขบวกค่ะ ค่ะเมื่อเรากดเลขบวกแล้วนะคะ มันก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงที่ว่าเราจะช่วยคุณได้อย่างไรให้คลิกตรงขีดสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่การเคลียร์ยอดเงินค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ระบุให้ชัดเจนค่ะว่ามันคืออะไร แล้วก็เลือกการตัดเงินจากบัญชีค่ะ ส่วนชื่อของคุณนะคะ บริษัททำมาให้แล้วนะคะ เราไม่ต้องกดก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่หัวเรื่องค่ะ หัวเรื่องนะคะ เมื่อกี้หัวเรื่องข้างบนคืออะไร ก็คือการเคลียร์ยอดเงินใช่ไหมคะ เราก็เขียนเหมือนกันเลยค่ะ การเคลียร์ยอดเงิน จากนั้นนะคะรายละเอียดนะคะก็คือตัดเงินจากบัญชีนะคะ เอาเหมือนกับตรงนี้เลยค่ะ การตัดเงินจากบัญชี จากนั้นนะคะตรงไฟล์แนบนะคะคือสลิปการโอนเงินให้กับบริษัทนะคะ ซึ่งเราจะต้องโอนก่อนหน้านี้นะคะ เราถึงจะทำได้ค่ะ หรือเพื่อนๆค้างขั้นตอนนี้ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเพื่อนๆไปโอนให้กับบริษัทค่ะ เรามาคลิกที่แนบไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกสลิปการโอนเงินให้กับบริษัทนะคะ อ่าเมื่อดิฉันโอนแล้วนะคะ ดิฉันก็สามารถจะเลือกได้นะคะ แล้วก็คลิกที่ส่งค่ะ รอสักครู่เนาะเน็ตมันช้า จากนั้นนะคะถ้าเราคลิกส่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็รอการตรวจสอบจากบริษัทนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ